สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่8นะครับเดือน1 2565นะครับมัดรวม4นอยเนาะในคลิปที่2นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้นะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับ ในโค้งสุดท้ายผมให้เด่น4เด่น2วิรุธที่4ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลเนาะนอยเฉพาะกิจนะครับ959กับ90นะครับ นอยแรกนี้หลุดไปเลยเนาะนะครับหลุดไป ส่วนนอยพิเศษนะครับ904เนาะกับ81 81นี้หลุดไปนะครับ04มาเข้าตัวกลับเนาะมาเข้า40นะครับ เด่น4วิ่งรูดที่4นี่มานะครับผมมานะครับ เน้นไปในนอยพิเศษก็มานะครับมานะครับ สำหรับ3ตัวก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับ3ตัวก็ผิดตัวเดียวอีกแล้วเนาะอันนี้904อันนี้649เนาะก็ผิด เลข6นะครับผม สำหรับนอยปกติ657กับ28 657หลุดไป28เสียดายนะครับไม่ได้จับคู่ให้เนาะนะครับถ้าใครเอา2ไปวิ่งรูดนี้มานะครับมาใน28ตรงๆเลยเนาะ นะครับส่วนที่ผมจับคู่ให้ไม่มีนะ มีแค่26เน้นไปที่29ออก28นะครับ เสียดายนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเสียดายมากๆสำหรับนอย VIP นะครับผม210กับ33เลขเบิ้ล หลุดไปนะครับ เด่น2มาแค่ตัวเด่นนะครับ10ไม่มีคู่เนาะหลุดไปนะครับผม ก็ในนอย ปกตินอยปกตินี่ก็มาเนาะมาตัวเด่นเนาะนะครับที่ผมเน้นให้ สรุปแล้วเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้าย มาแค่0440นะครับ เน้นให้นอยพิเศษก็มาอยู่นะครับมาอยู่นะครับผม ส่วนเน้นในนอยปกติมาแค่ตัวเด่น2นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับ ถ้าเอาแนวทาง ไปวิ่งรูดนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับโค้งสุดท้าย ผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่2นะครับ แล้วก็6นะครับผม เมื่อวานนี้วิ่งรูดที่4เนาะวันนี้วิ่งรูดที่2นะครับในสูตรนี้นะครับวิ่งรูดที่2นะครับเด่น2เด่น6วิ่งรูดที่2นะครับส่วนเด่น6จับคู่นะครับก็จะมี นะครับผม60 62 64 6 7 แล้วก็ 68 นะครับปิดท้าย ส่วนเด่น 2 วิ่งรูดที่ 2 นะครับก็จะมี 20 23 24 27 แล้วก็ 28 นะครับผมส่วนในหลักร้อยสูตรนี้ หลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่ 1 ก็แล้วกันนะครับผม ก็จะเป็น 1 6 4 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 นะครับผมก็เป็นเลขเรียงเนาะ นะครับส่วนในโค้งสุดท้ายที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็คือในนอย ปกตินะครับผมเนาะถ้าใครชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับหรือว่า พี่ๆจะชอบในนอยเฉพาะกิจหรือว่านอยพิเศษนะครับหรือว่านอย VIP เนาะก็ ลองพิจารณารับชมดูได้นะครับผม สำหรับตัวเด่นก็จะเน้นให้4คู่เช่นเคยนะครับผม ก็จะเน้นให้4คู่หลักๆก็จะมี6 4เนาะ2 3 6 4 2 3แล้วก็28แล้วก็68นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วน3ตัวนะครับชอบเลย1 2 3นะครับวัดไปเลยเนาะ นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับผมต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามาชมคลิปนะครับเพราะว่า บ่าวหลองนะครับบ่าวหลองเห็นยอดวิวเนาะยอดวิวยอดไลค์แล้วก็ มีกำลังใจนะครับมีกำลังใจทำคลิปนะครับก็จะพยายามคัดสรรตัวเด่นมาฝากพี่ๆเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ขอให้มีโชคปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ